นี่พี่น้องส่วนใหญ่ผมอยากฉีกแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมอิแอบแซบนะครับมาธุระอยู่รัตนะครับ ทางนี้ทางไปสีขอนะครับสนมสีขอเส้นรัตนาสีขอพี่น้อง สิแวะกินข้าวนะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง ร้านนี้เนี่ยผมซื้อไปถ่ายคลิปบ่อยอยู่ เด็ดอยู่พี่น้องร้าน เพิ่นใส่คำว่าร้าน สวัสดีครับผม ร้านนี้เขาใส่คำว่ากกย่างไงเลยเนาะ
ครับผม
ครับเนี่ยร้านนี้ผมได้ซื้อไปถ่ายบ่อยแซ่บพี่น้อง
ไก่ย่างวิเชียรกบย่างไง
ครับไก่ย่างวิเชียรกกย่างไงนะครับ นะพี่น้องครับนี่ครับมีปลาเผาน้ำนะครับปลาเผา นี่ครับ บางมือปกติมีปลาดุกน้ำเนาะ
ครับผม
อันนี้ขายมาจากปีแล้วนะ
16 ปีครับผม
16 ปีแล้วนะครับ เนี่ยมือหนึ่งไก่ประมาณจะลงจากโตครับนี่
ไก่มือหนึ่งกับประมาณ100 กว่าตัวเนี่ยแหละครับ
โอ้เมืองพี่น้องนี่แหละอาชีพครับลอยกว่าโตขันพอแสบขายบ่หมดได้ครับเนี่ยหมดซุมือได้พี่น้อง ครับเราเพิ่นมีส้มตำ
ครับ
20 บาทได้พี่น้อง
ส้มตำครกละ20ครับผม
ครับเพิ่นมีส้มตำโคกละ20 บาทครับเนี่ยเมือง ครับมา ไปเขาไปกินข้าวเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ส้มตำตัวนี้ผมสั่งพิเศษด้วยครับ ส้มตำสั่งพิเศษสำหรับอิแอบแซบผม บางเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าผมไก่ย่างวิเชียรส้มตำเนี่ยผมสั่งร้านนี้พี่น้องนี่พี่น้องไก่ นี่ครับ อันนี้แบบซับแบบนี้แบบซับพี่น้องแล้วก็ปลาเผานะครับ มาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ แต่ ขออนุญาตพี่น้องนะครับ <laughs> ขออนุญาตแก่ข้าวไรแดดจักหน่อยนะพี่น้องแก่เพราะกินข้าวแสบซื่อๆหรอก อย่าว่ากันเด้อครับ บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละที่ผมบอกว่าเปิดตอมรับรสหรือว่า แก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบนะพี่น้องเนาะ อันสำหรับผมนะครับผมขออนุญาตนะครับ มาพี่น้องมาลุยลุย เอาเลยลูกกินข้าวเลย โอ้ นี่ละ ใส่กระสมตำก่อนละพี่น้อง พี่น้องสมตำเพิ่น ไก่ย่างวิเชียรเจ้านี่แซ่บพี่น้องคนมักแซ่บ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่พาครอบครัวมากินข้าวพี่น้อง นี่ครับลูกชายนะครับ หลายคนถามว่าโอ้ยครอบครัวนั่งกินผู้เดียวบ่มีครอบครัวมานั่งกินนำ
มาจ้าพี่น้องมากินส้มตำนำกัน
ครับเนี่ยมาธุระนะพี่น้อง มาธุระก็เลยมาแวะกินครับผม แซ่บเลยครับพี่น้อง โอ้ยไก่บ้านหวนเลยครับอ่ะอันนี้ให้ลูกชาย ร้อนนะลูก นี่ครับฉีกแบบเป็นตัวนี่ก็แซ่บพี่น้อง แบบซับมากก็แซ่บ พี่น้องส่วนใหญ่ผมอยากฉีกแบบนี้นะครับ พี่น้องปลาเผา เอาน้ำซุปกัน
กินเยอะๆ
นี่กินส้มตำด้วยครับ
ปลาเนี่ย นี่อร่อยเหมือนกัน น้ำจิ้ม เหมือนกันไหมนะ เนี่ย เหมือนกันไหม
อืม
คนละสีเลย
เหมือนกันลูก แซ่บ
อันนี้เผ็ดกว่านิดนึง
กับข้าวร้านนี้เพิ่นแซ่บเลยพี่น้อง ปกติเพิ่นจะมีอันนี้นำเนาะ ต้มแซ่บกระดูกหมูพี่น้อง อันนั้นขายดีหมดเพิ่นนะ มาสั่งบ่ค่อยทันนะ บางเทื่อตั้งใจมาซื้อของเพิ่นบางเทื่อก็บ่ทัน
ร้อนมากให้หน่อย
มันร้อนอยู่อ่ะ
เป็นเนื้อทุเรียนเลย
มึงเนี่ยเนียนๆเลยพี่น้อง อันนี้ใส่มือใส่ช้อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวว่ากันนะครับ อันนี้ก็ถือว่ากินกับครอบครัว เรา จานนี้ก็ ลูกชายเพิ่นบ่ได้กินนำ อาจจะใส่มือใส่ช้อนสลับกันก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องนะ ปลาเผาพี่น้อง นี่ มาพี่น้องปลาเผา สองถุงเลยพี่น้อง มีแฮง โอ้ สามถุงนี่พี่น้อง
เจ้าถิ่นมาอีกแล้ว
แซ่บเลยครับพี่น้อง ครับเอา มื้อนี้กับพาพี่น้องมาแซ่บเป็น ไก่ย่างวิเชียรส้มตำนะพี่น้องแล้วมีปลาเผานำ กับพาครอบครัวมาธุระนะครับ ก็เลยแวะกินข้าวร้านนี้ผม มาซื้อไก่ย่างวิเชียรถ้ามีคลิปไก่ย่างวิเชียรนี่ก็ร้านนี้แหละพี่น้องร้าน กงย่างใหญ่นะพี่น้องเนาะทางบ้านผือนะครับแต่พี่น้องอยู่รัตนบุรีหรืออยู่ แถบตำบลรัตนะหนองบัวทองทับใหญ่นี่แหละอำเภอรัตนบุรีก็หรือสนมเองนะครับถ้าผ่านเส้นนี้นะครับ เส้นรัตนบุรีสนมนะครับที่มีกงย่างใหญ่อยู่บ้านผือนี่ก็ แซ่บครับพี่น้องแซ่บเลยล่ะของเพิ่นก็บ่แพงนำส้มตำครก20 บาทไก่ก็ตัวละ100กว่าบาทหน่อยๆพี่น้อง ครับเอา คลิปนี้ ก็ ถ้าพี่น้องชอบนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ